สวัสดีครับพี่น้อง อืม หนาวหนาวหนาว มานั่งย่างไส้กรอก ปิ้งหมู แค่ว่าพานี่นี่ไปหาหมอครับผม มากินปิ้งหมูกับตาหน่อย กับข้าวเหนียวร้อนๆ อืม ปิ้งหมู อืม แซ่บตลอดพี่น้อง ห่อแก้วมานำ ตัวเพิ่นสิมา แต่มื้อเช้าเพิ่นกินข้าวไปแล้วล่ะวะ แต่ว่ากับนี่เนี่ย อืม แจ่ว จ้ำแจ่ว ปิ้งหมู กินง่ายๆพี่น้อง อืม อืม ใช้ชีวิตกันไป อืม ครับ บ่ ไปหาหมอ หมอนัด ตักแจ่ว อืม ข้าวข้อยจนเย็นหมด ขนาดห่อผ้าไว้เดะ มันหนาว ป๊าด แจ่วแซ่บแท้วะ ข้าวบ่ายหมูปิ้ง มื้อเช้าอา อาบน้ำ มันหนาวหลาย แพรวาต้มน้ำให้อาบ หนาวแรงบ้านเรา ต้มน้ำอาบทั้งสามคนเลย อืม สิมาจักโมงบุ นี่นี่ก็ได้ กินง่ายๆพี่น้อง จ้ำแจ่วหมูปิ้ง ครับ ไข่ ไข่ทอดเหลือนิดหนึ่ง ไข่ต้ม มันจั่งไข่ทอดไข่ต้มไปอยู่นะ เดี๋ยวลูกเราก็ กิน ช่วงนี้ฟุ่มเฟือยบ่ได้ เศรษฐกิจจั่งซี้ กินพอมี แรง ต้องประหยัด รู้จัก กินรู้จักใช้ ฟุ่มเฟือย หรูหราหมาเห่าบ่ได้เด้อ ตาย เอาฮะ ย่างขึ้นใส่ตู้หมดแล้ว อืม ข้อย เอ้า คือสิกินหลายแท้ เมียห่อให้จัก อิหยังแหน่ เอามาโลดวะ มาต้มไข่ไว้ลูกพร้อม อันทอดไข่บัดนี้ นี่นี่มันกินทอดไข่มัน หือ คือปอกไข่เป็นจั่งซี้ มันหนาว <laughs> มือสั่น ใส่เสื้อกันหนาวไป ที่แรกเพิ่นบอกว่า พ่อไม่ขับรถใหญ่ไปส่งหนูเหรอว่าซั่น โอ๊ย พ่อต้องไปขายของลูกว่าซั่น <coughs> ถ้าขับรถใหญ่ไปแล้วใครจะ หนูตรวจเสร็จแล้วใครจะขับ จะมารับเหรอว่าซั่น เพราะถ้าพ่อมาขายของมัน ไม่เป็นไรถ้างั้นหนูนั่งมอไซค์ไปก็ได้ครับ พ่อไปขายของเหรอ เพราะว่ามันสิโดนแหมพี่น้อง หมอนัด หมอนัดเพิ่นแล้ว เพิ่นก็สิมาโรงเรียน มาตรวจฟันที่โรงเรียน หมอฟันมาตรวจที่โรงเรียนอีกนะ มื้ออื่นพู้นล่ะจั่งสิได้ไปโรงเรียน โรงทานบ่ เออ ช่วงนี้มันก็เงียบ ธรรมดา มันบ่มีงานบ่มีหยังนะ คือจั่งช่วงปีใหม่เมื่อกี้ก็ขายเกือบหมดซุมื้ออยู่ แต่มันก็มีงานวัดพร้อมนะ พุทธาภิเษก หลังจากนั้นก็ค่อยค่อยเงียบ แซ่บมาก ไปก่อนพี่น้อง ข้าวไข่กับหมูปิ้ง